ก็สวัสดีนะคะนักเรียนนะสำหรับ วิชาของครูแอนนี่นักเรียนก็พอจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นในรายวิชา ไม่สุขะก็พละศึกษานะคะ แต่ในวันนี้เนี่ย เรามาพบกันในครั้งแรกเราก็อยากให้นักเรียนได้ ผ่อนคลายกันเบาๆก่อนนะในเรื่องของวิชาสุขศึกษา ในบทนี้เนี่ยนักเรียนก็จะเรียนในเรื่องของการเจริญเติบโตและก็พัฒนาการทางเพศของวัยรุ่น ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อนักเรียนอายุประมาณ 8 9 10 ขวบ ช่วงวัยหลังจาก 10 ขวบเป็นต้นมาเนี่ยนักเรียนจะเริ่มพัฒนาการเข้าสู่วัยที่เรียกว่าวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของ สิ่งที่นักเรียนมองเห็นผ่านกระจกทุกวัน ทุกคนเนี่ยต้องเคยแน่นอนส่องกระจกดูใบหน้าตัวเองดูรูปร่างตัวเอง ว่ารูปร่างตัวเองอ้วนผอมผิวพรรณเป็นอย่างไร นี่แหละที่เขาเรียกว่าพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปจากวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนะคราวนี้เรามาดูว่า ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนเนี่ยนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนสำรวจหรืออยากให้นักเรียนลองพิจารณาคิด อะไรก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่บทเรียน นะ ลองคิดตามครูนะ ว่า จากสถานการณ์ที่นักเรียนเคยผ่านมาเนี่ย นักเรียนมีความรู้สึกหรือนักเรียนทบทวนกับตัวเองยังไง ในข้อที่1ครูมีคำถามว่า เวลาที่นักเรียน ไปค่ายลูกเสือ นักเรียนชายหลายๆคนต้องอาบน้ำในห้องน้ำรวมกัน ทุกครั้งที่นักเรียนจะต้อง ใส่ผ้าขนหนูตัวเดียว เดินเข้าไปในห้องอาบน้ำรวมเนี่ย นักเรียนจำได้ไหมว่าตัวเองมีความรู้สึกเขินอายหรือมีความรู้สึกเฉยๆหรืออะไรอย่างไรก็ตาม ถ้านักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรให้นักเรียนจดจำไว้ในใจก่อน ต่อไปมาพูดถึงนักเรียนหญิงบ้างนักเรียนหญิงล่ะ เมื่ออาบน้ำในห้องน้ำรวมเนี่ย หลายๆคนเนี่ยครูได้ยินตอนที่ไปค่ายลูกเสือเนี่ยได้ยินเลยกรี๊ดวากวากวาก มีทั้ง เสียงกรี๊ดเสียงเล่นเสียงซุกซนกันไปตามประสาแต่ครูอยากถามลงไปในความรู้สึกนั้นว่านักเรียนรู้สึกอย่างไร เมื่อนักเรียนได้อาบน้ำรวมกันกับเพื่อนๆนะ ในข้อต่อไป นักเรียนส่องกระจกแล้วนักเรียนรู้แล้วว่า ตัวฉันเนี่ยมีรูปร่างลักษณะ อย่างไร หลายๆคนเนี่ย มีลักษณะร่างกายแตกต่างไปจากเพื่อน บางคนบอกว่ามันก็เรียกว่าอวัยวะนี่เหมือนกันครู แต่ทำไมเวลาที่หนูมองผ่านกระจกหนูรู้สึกว่าอันนี้ของเพื่อนมัน work กว่าดีกว่าสวยกว่าเลิศกว่า ทำไมของเพื่อนผมมันแน่นกว่ามันเป๊ะกว่ามันปึ้งปั้งกว่า ดังนั้นในข้อ3ครูจะถามว่าอวัยวะใด ในร่างกายของนักเรียนที่นักเรียนรู้สึกว่าไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นของเราเลย นะห่วงมากอยากให้ใครมาไม่อยากให้ใครมาเห็นแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองก็ตาม หรือว่าใครๆก็ตามไม่อยากให้มาเห็น ในหัวข้อสุดท้าย นักเรียนลองพิจารณาอวัยวะภายในร่างกายหรือภายนอกร่างกายที่นักเรียนมองเห็นเนี่ย ว่าอวัยวะใดที่มันเปลี่ยนแปลงจากตอนที่นักเรียนอยู่ประมาณป.3 ป.4 นะพอนักเรียนจบป.4 นักเรียนเริ่มแตะอายุ10ขวบเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว นักเรียนลองคิดซิว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเด่นชัด หลังจากที่นักเรียนสำรวจแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะ อย่าได้ไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปดูว่าเอ๊ะเป็นยังไง แค่นึกแล้วก็ ใช้สิ่งที่นักเรียนเนี่ย ผ่านมาว่าประสบการณ์จากนักเรียนเนี่ยมีอวัยวะใดของนักเรียนที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากวัยเด็ก หลายๆคนมีน้องเลี้ยงอยู่ข้างๆตัว ไม่ต้องไปดูของน้อง นะหลายๆคนต้องอาบน้ำให้น้องนะไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงผู้ชายก็จะรู้แล้วว่าอวัยวะเนี่ยแต่ละอวัยวะชายหญิงมันมีความแตกต่างกันอย่างไร นะประสบการณ์ที่นักเรียนเรียนมาตอนที่นักเรียนอยู่ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 มันก็ทำให้นักเรียนรู้แล้วว่า อะไรที่ทำให้เราแยกได้ถึง การเปลี่ยนแปลงของอวัยวะต่างๆของชายหญิงที่มันแตกต่างกัน คราวนี้หลายๆคนเนี่ยตอบคำถามได้แล้วว่า จาก4ข้อที่ครูถามมาเนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรและมีอวัยวะใดที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อยากให้เพื่อนเห็น ถ้านักเรียนตอบคำถามนี้ได้แล้วบอกเลยว่าบทนี้ก็ไม่ยากอีกต่อไป นักเรียนสามารถที่จะ เรียนรู้และเข้าใจรวมทั้งสอบ นะในจุดประสงค์ในเนื้อหาบทนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนแล้วว่าวัยรุ่นคือ มีเครื่องหมาย question mark มากมายปุ้ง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  อ้าววัยรุ่นก็คือผมไงครูวัยรุ่นก็คือหนูไงคะ วัยรุ่นก็คือเพื่อนหนูวัยรุ่นเริ่มมีหน้าอก วัยรุ่นเริ่มมีประจำเดือน นะผู้ชายเริ่มรู้แล้วว่าอวัยวะเพศแข็งตัวเป็นอย่างไร ผู้ชายเริ่มรู้แล้วว่าการมีแฟนเป็นอย่างไร ผู้หญิงผู้ชายเริ่มมีความสัมพันธ์ นะมีความรู้สึกต่อกันนี่ไงครูวัยรุ่น ทำไมไม่มีใครเข้าใจผมเลยล่ะครู ทำไมไม่มีเข้าใจหนูเลยคือพ่อแม่ เพราะว่าหนูเป็นวัยรุ่นใช่หรือไม่ นะนี่แหละเราจะมาอยู่เราจะมีคำตอบให้นักเรียนในบทนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูว่าความหมายของวัยรุ่นเนี่ยนะวิกิเนี่ยวิกิก็คือวิกิพีเดียเนี่ยก็บอกไว้ว่า วัยรุ่นคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจมนุษย์ นะคะจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ วิกิบอกมาอันนี้คราวนี้มาเจอนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ลงในวารสารการแพทย์ของอเมริกาเขาก็บอกว่าวัยรุ่นเนี่ย เป็นวัยรุ่นที่พ้นจากวัยเด็กแต่ยังไม่เข้าสู่วัยรุ่นก็คือช่วงระยะของมันนั่นแหละ ระหว่างเด็กสู่วัยผู้ใหญ่นั่นเองมันคือตรงกลางที่เรียกว่าวัยรุ่น จะมีอายุตั้งแต่ บางตำราก็บอกตั้งแต่10ถึง24ปีบางตำราบอก11ถึง19ปี ดังนั้นตำราแต่ตำราเนี่ยแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของแต่ละบุคคล ส่วนหมอมหิดลเนี่ยหมอมหิดลก็บอกว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่พยายามจะเร่งการเจริญเติบโตทั้งทางร่างกายรูปร่าง จิตใจ นะเร่งทางความรู้เร่งทางความฉลาดเร่งในเรื่องของการที่อยากจะมีอาชีพเพื่อจะเจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ นี่คือหลายๆสำนักก็บอกไว้ว่าวัยรุ่นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นที่จริงแล้ววัยรุ่นก็คือวัยของพวกเรานี่แหละ ที่มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจ สังคมอารมณ์รวมทั้งสติปัญญาที่มี ความเปลี่ยนแปลงทำให้นักเรียนเนี่ยก้าวสู่วัยที่เรียกว่าวัยผู้ใหญ่ ดังนั้นนักเรียนเริ่มเป็นวัยรุ่นเมื่อไหร่ล่ะ นักเรียนเริ่มสังเกตตัวเองเลยว่าเมื่อไรก็ตามที่ร่างกายเราเริ่มมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป ผู้ชายเริ่ม เสียงแตกผู้หญิงเริ่มมีหน้าอก ผู้ชายเริ่มรู้จักคำว่าฝันเปียก ผู้หญิงเริ่มรู้จักคำว่ามีประจำเดือนนี่แหละร่างกายกำลังเข้าสู่วัยที่เรียกว่าวัยรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เราสามารถเห็นได้ง่ายๆที่สุด นะส่วนทางด้านจิตใจเนี่ยมันก็จะติดตามมานะคะ คราวนี้เราจะมาแบ่งช่วงวัยของวัยรุ่นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ช่วง ช่วงที่1จะเป็นวัยรุ่นตอนต้นนะวัยรุ่นตอนต้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมาก นะหลายๆคนเนี่ยเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงในช่วงวัยประมาณ10 11 12หลายๆคนเนี่ยจะอยู่ทำไมส่วนสูงของนักเรียนเนี่ยจะอยู่สูงกว่าผู้ชาย เป็นสัดส่วนมากนะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่ทำให้รูปร่าง เปลี่ยนแปลงไปการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วกว่าผู้ชายประมาณ 2-3 ปี นะดังนั้นช่วงวัยนี้แหละผู้หญิงเนี่ยจะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหลายๆด้าน มีความสลวยสวยเก๋ นะผิวพรรณสวยงามรวมทั้งรูปร่างที่เริ่มเป็นผู้หญิงที่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่ นะคะหลายๆคนก็จะเริ่มรู้จักยกทรง หลายๆคนก็จะอยากจะมีผิวพรรณที่สวยทาครีม นะนี่แหละผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตย่างเข้าสู่วัยรุ่นได้เร็วกว่าผู้ชาย ในส่วนช่วงที่2 <coughs> ที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นตอนกลาง ก็จะเป็นของผู้ชายและผู้ชายเขาจะเริ่มมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงวัย14 ปีเนี่ยมากมาย ลูกกระเดือกแหลมเห็นชัด นะกล้ามเนื้อเริ่มมีมัดใหญ่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะส่วนในเรื่องของจิตใจก็จะทำไม เริ่มมีความรู้สึกชอบเพื่อนเพศตรงข้าม เริ่มรู้สึกอยากให้มีแฟนบ้างอยากจะให้คนนี้มันกรี๊ดกราดอยากจะให้เพื่อนในกลุ่มเป็นการยอมเป็นที่ยอมรับ ไม่ผิดกันกับผู้หญิงผู้หญิงก็พอกัน ผู้หญิงก็เริ่มสนใจเพศตรงข้าม นะแต่การเลี้ยงดูเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ยนะดูแลนักเรียนนะและเข้าใจเนี่ยในเรื่องของ การมีปัญหาในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะค่อนข้างน้อยแต่ถ้ามันมีปัญหามาตั้งแต่ ครอบครัวบ้างส่วนตัวนักเรียนเองเพื่อนนักเรียนเองเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาต่อไปนะเราจะพูดกันในเนื้อหาในบทต่อไปนะ ส่วนวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนก็คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่เปลี่ยนละใครหล่อมายังไงสวยมายังไงก็จะหล่อสวยส่วนสูงก็จะสูงอย่างเงี้ยคงเส้นคงวาไปตลอดจนกว่าเราจะอายุนะแก่หรือเรียกว่าอายุประมาณ60ปีเนี่ยส่วนสูงของนักเรียนบางคนก็จะเริ่มลดลงเมื่อนักเรียนอายุเกิน60ปีเรียกว่าวัยชราเพราะว่าหลังเริ่มงอหลังเริ่มคุ้ม นะกระดูกข้อตรงข้อต่ออะไรก็เลอะเทอะไปเรื่อยเปื่อยนะอาจจะทำให้มีการส่วนสูงไปแต่ช่วงนี้มันจะสูงตลอดต่อเนื่องไป นะผู้ชายจะหยุดสูงประมาณอายุ20ปีผู้หญิงก็จะหยุดสูงเมื่ออายุประมาณ18ปี นะ พอช่วงอายุเท่านี้ผู้หญิงทุกคนต้องมีประจำเดือนแล้วเพราะมันเป็นวัยที่เจริญพันธุ์เต็มที่แล้ว นะนักเรียนก็ต้องสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้หรือมีความผิดปกติหรือเปล่านะรีบแจ้งผู้ปกครองแล้วก็ไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอดูแลรักษาว่าทำไมหนูไม่มีประจำเดือน ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยมีประจำเดือนเลยค่ะแต่ถ้านักเรียนมีประจำเดือนมาแล้ว นะ ตลอด3ปีที่ผ่านมามีอยู่มาวันนึงนักเรียนอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชาย แล้วประจำเดือนขาดไป2เดือนนะอันดับแรกนักเรียนก็ ไปเซเว่นนะจ๊ะ ไปซื้อ นะที่ตรวจครรภ์มาตรวจนะ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยพลาดพลั้งตั้งครรภ์หรือเปล่านะส่วนท่านผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะอวัยวะของนักเรียนเนี่ยนะมีความแข็งแรงมีความ นะ เป็นหนุ่มเต็มที่ไม่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านนั้นนะใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่น นะ อ่ะคราวนี้มาดูนะคะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับวัยรุ่นเนี่ยมันก็มีนะทั้ง4ด้านคือร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม ทั่วๆไปได้ยินกันบ่อยๆเวลาตอบข้อสอบไม่ต้องคิดอะไรมากเจอ4คำนี้ตอบไปเถอะนะมันเป็นคำพื้นฐานนะที่ใช้นะในทุกๆนะหลายๆนะวิชานะอะไรที่มันตอบอยู่ในแง่ดีนะนักเรียนก็ตอบประมาณนี้นะการเปลี่ยนแปลงวัยรุ่นแน่นอนมีความเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม นะแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นภาพชัดเจนที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นก็คือเรื่องของร่างกาย วันนี้ครูจะมา บอกว่าวัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างของร่างกาย นะอันที่หนึ่งแน่นอนพัฒนาการที่เด่นชัดจากเด็กสู่วัยรุ่นคือ ร่างกายส่วนสูงขนาดของร่างกายส่วนสูงและน้ำหนัก นะ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้านักเรียนที่จริงแล้วเรื่องนี้มันจะมีอยู่ในม.3 ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากเด็กสู่วัยรุ่นนะแต่ม.2 เนี่ยครูจะพูดให้ได้ยินก่อนพูดให้ฟังก่อนก็คือเขาบอกว่าวัยที่มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายส่วนสูงน้ำหนักมากที่สุดคือวัยทารก มีการเปลี่ยนแปลงมากถึง 70% นะในช่วงระยะเวลาเพียง3ปีทารกคือนับตั้งแต่แรกเกิดถึง3ปี แต่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เพศ อย่างเห็นได้ชัดส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโภชนาการอยู่กับพันธุกรรมนะอยู่กับวิธีการกินวิธีการออกกำลังกายการพักผ่อนของนักเรียน ใคร มีพันธุกรรมที่พ่อแม่สูงนะรูปร่างนักเรียนก็อาจจะมีความสูงนะมากกว่า 80% พ่อแม่ของนักเรียนตัวเล็กนะนักเรียนอาจจะตัวเล็กตามพ่อแม่แต่ถ้าในกรณีที่นักเรียนตัวเล็กแต่นักเรียนออกกำลังกายสม่ำเสมอนะมีการทานอาหารดีๆมีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยนะส่วนสูงของนักเรียนก็จะพัฒนานะได้มากกว่าผู้ปกครองของนักเรียนแน่นอนนะเพราะสมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนโตมาเนี่ยนะตั้งแต่เข้าอนุบาลจนถึงป.6 นักเรียนได้ดื่มนมเป็นประจำทุกวันนะจึงสังเกตได้ว่านักเรียนเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยจะมีส่วนสูงที่ทำไม มากกว่าสมัยที่คุณครูอายุเท่าๆนักเรียนนะคะแต่ก่อนเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยสูงเฉลี่ยแค่155นะแต่ปัจจุบันเนี่ยแอบได้ข่าวมาว่าเฉลี่ยแล้วนะเพิ่มอีก1เซนเป็น156ผู้ชายเฉลี่ยแล้วเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยจะสูงประมาณ170นะเดี๋ยวนี้ก็ทะยานได้เกิน170กันเป็นสัดส่วนมากนะนี่คือลักษณะของการมีโภชนาการหรือการกินที่ดี รวมทั้งการออกกำลังกายแล้วรวมทั้งก็ การนอนการพักผ่อนนะความ ต่างๆมากมายที่ส่งผลต่อขนาดร่างกายส่วนสูงและน้ำหนัก ครู พ่อแม่หนูเนี่ยผอมมากเลยนะแต่ทำไมผมอ้วนน่ะ กลับบ้านไปคิดดูดีๆว่าทำไมแกถึงอ้วน พิจารณาใหม่ว่าลักษณะการกินของเราเนี่ยดื่มน้ำอัดลมมากน้อยเพียงไหน นะกินอาหารมันมากไหม ชอบออกกำลังกายหรือไม่ถ้านักเรียนมี 2-3 อย่างที่ครูพูดถึงเนี่ยแปลว่านักเรียนมีการกินที่ไม่ปกติ นะเป็นการกินเกินนั่นเอง นะดังนั้นถ้านักเรียนอยากอยู่ในทางสายกลางรูปร่างดีนะคะไม่ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายเนี่ยนะการกินนะการออกกำลังกาย นะการใช้ชีวิตการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับตัวนักเรียนเอง นะทบทวนดีๆนะ คราวนี้พอเราทบทวนตัวแล้วไอ้ครูทำไมหนูกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนคราวนี้พอนักเรียนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอาหารที่นักเรียนกินล่ะ มาม่านะ อาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะมาม่าก่อนที่นักเรียนจะอ้วนนักเรียนน่าจะเป็นโรคไตก่อนนะ หลายๆคนเนี่ย นะลูกศิษย์เก่าเนี่ยนะ อยู่ดีๆก็หายไปครึ่งเทอมถามทำไมไม่มาเรียนหนังสือ กินมาม่าเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะเป็นประจำ นะวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ซอง ติดต่อเนื่องกันอาจจะวันเว้นวันบ้าง2วันบ้างเสร็จแล้วหายไปเลยครึ่งเดือนหายไปเลยครึ่งเทอม ป่วยไตวาย นะ ดังนั้นวิธีการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายส่วนสูงน้ำหนักเรานะมีความโดดเด่นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะต่อไป สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปในส่วนที่2ก็คือโครงสร้างใบหน้า ดูรูปกันก่อน โอ้โหดาราเกาหลี คือเรามองเคล้าหน้าเนี่ยโครงหน้าก็รู้สึกนะว่าเขาคือเขาแต่ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเปลี่ยนแปลงจากเด็กเข้าสู่วัยรุ่นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร รูปที่2ก็จะเป็น รูปดาราไทยนะ น่าจะชื่อใบเฟิร์นนะก็หน้าไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ นะแต่เห็นเลยว่าหน้าเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะรูปที่3ก็เป็นดาราผู้ชายอเล็กซ์เกนเดลแล้วก็อีกคนหนึ่งครูจำชื่อไม่ได้นะคะเขาบอกว่าโครงสร้างใบหน้าเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเด็กสู่วัยรุ่นก็คือกระดูกของจมูกเนี่ย จะโตขึ้น นะจะทำให้ดั้งจมูกเนี่ยเป็นสันนะ รวมทั้งขากรรไกร นะทั้งด้านบนด้านล่างเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตทำให้โครงหน้าของนักเรียนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนักเรียนสังเกตในแอปที่นักเรียนเล่นนะในแอปมันจะมีแอปที่เป็นแอปหน้าเด็กกับแอปหน้าผู้ใหญ่ นะพอนักเรียนเข้าแอปหน้าเด็กนักเรียนน่าจะกลมๆจมูกจะแบนๆนะนั่นแหละเขาเรียกว่า ทำให้ลักษณะของโครงสร้างใบหน้ามันเปลี่ยนแปลงไปนะก็ลองไปเล่นดูถ้าอยากรู้ตัวเองหน้าเด็กขนาดไหน นะใครที่ ไม่เคยรู้สึกตัวเองหน้าเด็กก็ ไม่ใช่แอปนะทุกคนถ่ายรูปรู้จักอยู่แล้วว่าเติมแอปพลิเคชันเป็นยังไง นะ ในส่วนที่3การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะทำไมฮอร์โมนถึงทำให้ ร่างกายของวัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงสองสิ่งที่ชัดเจนที่ทำให้ร่างกายของวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของสิว รู้จักสิวใช่ไหม สิวเนี่ยเกิดได้ทั่วร่างกายนะนักเรียนไม่ใช่เฉพาะที่บริเวณใบหน้า นะด้านหลังที่หน้าอกง่ามแขนง่ามขานะมีโอกาสเกิดสิวได้หมดนะเพราะว่าสิวเนี่ยมีผลจากฮอร์โมน นะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโตที่เรียกว่าฮอร์โมนที่เรียกว่าในต่อมไทรอยด์ growth hormone นั่นเองจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสิว และสิวเนี่ยนะสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะแต่จะเกิดชัดเจนมากในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่น นะเพราะว่าฮอร์โมนจะหลั่ง สารที่เรียกว่า growth hormone ออกมาเยอะทำให้เกิดการอักเสบของต่อมไขมันใต้ผิวหนัง และทำให้เกิดสิวโดยเฉพาะเพศชาย เพศชายเนี่ยจะเป็นสิวอักเสบค่อนข้างเยอะนะ ในเรื่องที่2ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนคือ กลิ่นตัว กลิ่นตัวนี่แหละที่ทำให้ผู้ชายหลายๆคนนี่ นะ เวลาเข้าห้องคอมพิวเตอร์นี่ถามครูตั๊กได้เลยว่ากลิ่นตลบอบอวนขนาดไหน นะ เดชะบุญที่โรงเรียนเราเนี่ยถอดรองเท้าขึ้นตึกนะคะ จึงทำให้กลิ่นรองเท้านักเรียนเนี่ยไม่หนานแน่นเท่ากลิ่นจักระแล้กลิ่นตัวที่นักเรียนเตะบอลแล้วขึ้นมาในห้องคอมพิวเตอร์ นะห้องไหนก็ตามที่เป็นห้องทึบห้องปิดเนี่ยนะจะรู้เลยว่ากลิ่นตัวของผู้ชายเนี่ยนะจะรุนแรง แต่ที่จริงแล้วกลิ่นตัวชายหญิงเนี่ยรุนแรงเท่ากันแต่ทำไมผู้ชายถึงมีกลิ่นตัวมากกว่าเพราะ กิจกรรมที่นักเรียนชายทำเช่นเตะฟุตบอลวิ่งเล่นนะส่วนท่านผู้หญิงทั้งหลายก็จะนั่งพับเพียบสวยๆกินขนมเมาแตกอยู่ด้านล่างจึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีเหงื่อจึงทำให้ค่อยไม่มีกลิ่นตัว แต่ถ้านักเรียนต้องการให้กลิ่นตัวนักเรียนหายไปนักเรียนก็ต้องทำความสะอาดร่างกายนะอย่างเช่นอาบน้ำเป็นประจำนะเช้าเย็นหรือถ้านักเรียนมีเหงื่อมากๆนะนักเรียนก็ต้องหาเวลานะอาบน้ำเพิ่มเติมนะคะการซักเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งสำคัญ ซักให้สะอาดผึ่งแดดให้เรียบร้อยนะจะได้แห้งสนิทเมื่อนักเรียนมีเสื้อผ้าที่ดีอาบน้ำสะอาดนะนักเรียนก็จะลดกลิ่นตัวของตัวนักเรียนไป และที่สำคัญที่สุดที่นักเรียนหลายๆคนติดตามมาในคลิปวิดีโอนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะเพศชาย อวัยวะเพศชายนักเรียนรู้จักกันหลายๆชื่อ นะชื่ออะไรบ้างนักเรียนน่าจะรู้อยู่ นะ มีทั้งหยาบมีทั้งไม่หยาบมีทั้งพอรับฟังได้มีทั้งรับฟังไม่ได้แล้วนักเรียนก็มักเอาอวัยวะเพศเนี่ยไปด่าเพื่อน นะหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันคือคำว่าอะไร นะครูไม่เอาออกสื่อนะ เดี๋ยวจะโดน นะ สแกนเดี๋ยวเรียกว่าอะไรนะอาจจะโดนแบบ เซ็นเซอร์ได้นะคะคราวนี้มาดูว่า อวัยวะเพศชายเนี่ยจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หนึ่งแน่นอนขนาดของอวัยวะเพศนักเรียนชายทั้งอัณฑะทั้งองคชาตเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นยังไงครูไม่รู้แต่รู้ว่าใหญ่ขึ้นจากกระปูน้อยๆเนี่ย นะเป็นกระจูใหญ่ๆนะลูกอัณฑะนักเรียนจากแฟบๆเล็กๆก็ทำไม ขยายใหญ่เปลี่ยนสีด้วยบางคน นะดังนั้น การเปลี่ยนแปลงอวัยวะเพศชายก็คือมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น 2มีขนเพิ่มมากขึ้นทั่วร่างกายของนักเรียนชายไม่ว่าจะเป็นที่หน้าอกบางคนมีขนหน้าอกบางคนมีขนหน้าแข้ง นะและขนที่อวัยวะเพศก็มีเพิ่มมากขึ้นนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะของอวัยวะเพศชาย อันที่3ที่ชัดเจนก็คือมีอาการฝันเปียก อาการฝันเปียกคืออะไร อาการฝันเปียกคืออาการที่ น้ำอสุจิ ที่เก็บอยู่ใน อัณฑะมีปริมาณมาก จนทำให้มันต้องล้นปริ้นออกมา แต่ก่อนที่มันจะล้นปริ้นเนี่ยนะท่อนำอสุจิมันก็ต้องทำไม ยืดตัวแข็งตัวจึงทำให้ลักษณะอวัยวะเพศชายนักเรียนเนี่ย นะมันแข็งตัวมันก็จะมีน้ำไหลออกมา ส่วนมากจะเกิดขึ้นหลังจากที่นักเรียนตื่นนอนในช่วงเช้า ลองสำรวจตัวเองดูนะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบ3ข้อนี้ไหมถ้าเปลี่ยนแปลงแบบ3ข้อนี้เป็นอย่างน้อยนะบอกเลยว่านักเรียนกำลังเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวแล้ว นะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะเพศหญิง มาตื่นเต้นตื่นเต้นสำรวจกันดู ว่าใครมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะรูปไม่โป๊ะนะไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องอะไรไม่ต้องเอามือปิดตาหลายๆคนเห็นของตนเองอยู่แล้ว ส่วนของผู้ชายก็ดูเป็นรูปการ์ตูนไป ไม่ต้องจินตนาการว่าเป็นของจริงนะ คราวนี้มาดูว่าอวัยวะเพศที่อวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นได้อย่างไร มีอะไรบ้าง หนึ่งมีขนขึ้นที่หัวเหน่า หัวเหน่าอยู่ตรงไหนครูหัวเข่าหรือเปล่าไม่ใช่ ที่ไหนหัวเหน่าก็คือเนินนะ บริเวณเนินเหนืออวัยวะเพศของนักเรียนนะจะมีขนขึ้นอยู่บริเวณรอบๆนะรวมทั้ง นะบริเวณของผิว อวัยวะเพศนะบางคนก็ลามไปถึงง่ามตูดก็มี นะเป็นเรื่องปกติที่อวัยวะเพศลักษณะของอวัยวะเพศหญิงจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัย เริ่มมีอาการที่เรียกว่าอาการตกขาว อาการตกขาวจะต่างจากฝันเปียกนะ ลักษณะน้ำอสุจิกับอาการตกขาวไม่เหมือนกัน น้ำอสุจิจะ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรดี จะใสกว่า นะ จะใสกว่าแล้วก็ จะค่อนข้าง ไม่หนืดเท่าลักษณะการตกขาวของผู้หญิง การตกขาวของผู้หญิงจะเป็นเหมือนแป้งเปียก นะ หยุ่นๆเหมือน ขี้มูกนะ แต่ลักษณะเป็นสีขาวนะ เกิดจากการหลั่งสารคัดหลั่งในช่องคลอดของผู้หญิง ที่มันมีอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงทุกคนเป็นเรื่องปกติ และสุดท้ายที่เห็นเด่นชัดก็คือ มีประจำเดือน การมีประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ย บางคนเนี่ย เริ่มมีตั้งแต่อายุ6ขวบ7ขวบก็มีนะ เคยได้ยินข่าวนี่เร็วสุดอยู่ที่4ขวบ นะ คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ผิดปกติ นะ บางคนมีช้าสุดที่อายุ18นะ ไม่ผิดปกตินะ มีช้าที่18เนี่ยถือว่าปกติ นะคะ การมีประจำเดือนเนี่ยแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป มีวันหนึ่ง3วัน5วัน7วัน15วัน มี15วันเว้นมีอีก15วัน อันนี้ก็คือ ช่วงที่นักเรียนกำลังเป็นวัยรุ่น มันก็จะมีความ ผิดปกติ แต่พอนักเรียนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เต็มที่แล้ว นักเรียนก็จะเริ่มมี จำนวนของประจำเดือนที่คงที่ นะ นักเรียนก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไร ถ้าใครมีอาการปวดท้องอะไร นักเรียนก็รู้วิธีอยู่แล้วว่าเราจะดูแลตนเองยังไงนะ ประคบน้ำอุ่นบ้าง ทานยาบ้างนะ ก่อนที่เป็นประจำเดือนก็ออกกำลังกายพักผ่อนดีๆนะ ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะ อาการที่ปวดท้องในขณะมีประจำเดือนก็จะลดน้อยลง นะ ดังนั้น 3 ข้อนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ให้นักเรียนลองพิจารณาตัวเองว่า นักเรียนเป็นวัยรุ่นนะ เป็นรุ่นหญิงเต็มตัวแล้วหรือยัง นะ หลายๆคนเริ่ม ทักไลน์ไปหาเพื่อนแล้วว่า ผมมีทุกอย่างเลย ผมมีทุกอย่างเลยครู ดังนั้นนักเรียนก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเป็นวัยรุ่นเต็มตัว นะคะ สำหรับในหน่วยนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นทั้งหมดนะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆกับนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย นะ นักเรียนไม่ต้องไปเคอะเขินอะไรกับมันมากมาย เพราะว่านักเรียนสำรวจร่างกายแล้วนะ ในเพศชายก็เป็นจริง ในเพศหญิงก็เป็นจังนะ ก็อยากให้นักเรียน ฝากนักเรียนไว้ในเรื่องของการดูแลสุขลักษณะอนามัยในการดูแล ความสะอาดทั่วร่างกายของนักเรียนนะใครมีข้อสงสัยนะอะไรก็ตามหรือต้องการปรึกษาเนี่ยก็ติดต่อที่อีเมลครูแอร์ได้เลย นะถ้าเคอะเขินไม่กล้ามาคุยกันตรงๆก็ส่งเมลมานะใครมีไลน์ก็ส่งไลน์มาเดี๋ยวครูจะตอบให้ทุกอย่างเป็นความลับ นะจะไม่ไปแพร่งพรายที่ไหนเด็ดขาดนะคะถ้านักเรียน นะอยากจะปรึกษานะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ นะในเรื่องของพัฒนาการทางเพศนะพัฒนาการทางวัยรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะส่วนงานที่นักเรียนจะต้องทำนะเดี๋ยวครูก็จะนะฝากไว้ในลิงก์นะ ผ่าน การติดต่อกันในห้องนะ บอกเพื่อนๆด้วยถ้าวันนี้ใครไม่ได้เข้ามานะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไร แบบฝึกหัดก็ไม่ยากนะ โอเค เวลามีแต่เพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะได้รับความรู้นะพอประมาณ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะ ครูเปิดอีเมลให้ดูอีกทีนึง ส่งเมลมาได้นะ จะหาเวลาตอบให้อันไหนที่ครูตอบไม่ได้ครูก็จะไปถาม นะเพื่อนๆนะของคุณครูนะหรือว่าอาจจะเสาะหาตามเว็บไซต์ต่างๆนะมาตอบคำถามของนักเรียนนะระหวังว่านักเรียนจะ อยู่บ้านอย่างปลอดภัย นะ ช่วงนี้โรคต่างๆก็ยังมีอยู่ นะระมัดระวังตัวเองด้วยทุกครั้งที่ออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่หน้ากากล้างมือเป็นประจำนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายสวัสดี